ดีครับผม มื้อนี้เอาเมนูในตำนานมาฝากครับผม นี่ครับเมนูในตำนาน คัดซี่ไก่ หมกคัดซี่ไก่ครับผม หรือหมกโครงไก่นั่นเองนะครับผม นี่ครับโครงไก่ บางคนเพิ่นสิบ่กินนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูในตำนานให้เบิ่งครับ หมกโครงไก่เฮาสิเอามาสับให้ละเอียดจั่งซี้ครับ สับมุ่นๆ เลยครับผม นี่ครับเนียนๆ ส่วนประกอบก็สิมีตะไคร้ พริกแห้ง หอมแดง ไข่ ผักอีตู่ หรือใบแมงลัก ใบมะกรูด พริกสดครับผม เอาตำเครื่อง ตำพริกแห้ง ตำตะไคร้ ตำหอมแดงครับผม ตำพอหยาบๆ ก็พอนะครับผม เฮาก็สิมาหมักเครื่องก่อนหมก ใส่เครื่องตำลงไปครับผม ใส่ไข่ไก่ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงนัว เกลือนิดหน่อยครับผม แค่นี้ครับ เครื่องปรุงมีอยู่สามอย่างครับผม เฮาก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน ขาดแต่หัวปลีครับมื้อนี้ ไปหาซื้อบ่ได้ครับผม นี่ใส่ใบผักอีตู่เฮาลงไปครับผม คนส่วนประกอบทุกอย่างให้เข้ากัน เหนียวนุ่มกำลังดีครับผม เฮาก็สิเอาไปห่อครับ ห่อใส่ใบตอง นี่ครับใบตองกล้วยเฮาผม ห่อขยุ้มขยุ้มใส่กันลงครับผม แล้วแต่มักเลยครับ บ่ต้องสวยงามปานใด นี่ครับ ห่อตามใจชอบเลยครับ เมนูแต่สมัยเด็กน้อยครับผม เพิ่นขายแต่กี้ก็ห่อละ 5 บาท 10 บาทนี่นะครับ แต่ว่าใส่หัวปลีนะครับ แต่มื้อนี้บ่มีหัวปลี เอาคัดซี่ไก่เพียวๆ เลยครับผม หมกประมาณ 30 นาทีครับผม นี่ครับ ได้แล้วครับ หน้าตาก็เป็นตากินอยู่ได้แล้วครับผม สีออกมันๆ กรุบๆ นิดนึงครับผม ถ้ามีหัวปลีนี่สุดยอดนะครับ เมนูนี้ เป็นกับแกล้มก็ดีคือกันครับผม